ไข่ครับ
อยู่กับใคร
ถูกพ่อ
พ่อชื่ออะไร
น้าทิพย์
อ้าว
มันโตได้แล้วพ่อ
สวัสดีครับอยู่กับผม
พี่โส Sunday
คือทิดโบ Sunday ลูกทรงโบ
ทรงบี
เฮ้ยไม่ใช่พ่อทรงโบกับลูก
ทรงบีพี่ทรงบี
อ่า
วันนี้มาสอน
คลิปนี้ผมจะมาทำ ทำอะไรนะบี
ทำทำไข่
อืมทำหอยสิ
ใช่ไหมให้กดไลค์กดแชร์
เออ กดไลค์กดแชร์
ไลค์กดแชร์เลย
เราจะทำหอยเชอรี่
ทำไข่แค่นี้
เออ
หอยเชอรี่
เรามามาสอนกัน
วันนี้จะจัด เมนูที่ชื่อว่าหอยเสียบ ฮ่าบี
นะ
หอยเสียบ
หอยเสียบ
ไปมาแล้วก็ไปลุยกันเลย
ลุย
ไป
เนี่ย
โอเคครับ ถึงบ่อเราแล้วบ่อที่เราเลี้ยงหอยไว้แปดล้านกว่าตัว บีพร้อมจับยัง
แล้ว
เออพร้อมแล้วก็ลุยสิ
เอาดูดิ
ไป
พอตามมาดูนี่คอยดูนี่
เก็บไม่หมดเลย
สองตัวเลยพ่อ
หอยอะไรหอยเชอรี่ อ่ะหยิบ เดี๋ยวโรยเกลือนะครับ ท่ามาท่ามาบีท่ามา ดึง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  เต้โรยอย่างนี้สิ
ต้องรวยนี่เหรอ
เออนี่
โอ้โห
อืมอืมโรยโรยโรยนี่ เน้นเน้นนี่ต้องโรยอย่างนี้ นี่ใบตะเข้
เฮ้
ไม่ต้องบอกว่าแห่ดิ
เฮ้
เอาใหม่ นี่ครับ ใบตะเข้ เงียบกริบ
หืม
นี่ใบตะเข้
เฮ้
แห่ดิหนูต้องแห่ดิ บี ใบตะเข้
เฮ้
เออนี่ได้แล้วได้กว่าจะได้ ใบตะโขง แห่ดิลูก
เฮ้
ใบตะโขง
ไปเข้าของ
หมูต้องบอกแห่ดิ
เฮ้
ใบตะโขง แห่สิหนูแห่ดิ บี
อะ
ใบตะขง
ปลาของ
หนูต้องบอกแห่ดิ
แฮ่
เออ ใบตะไคร้
ไปขายใคร
เฮ้ยถูกแล้ว
เฮ้ย
ใบตะไคร้
ไปหาให้
เฮ้ยถูกแล้ว
เฮ้ย
ถูกแล้วด้วย โอ้ไม่ได้วะไม่ได้แล้วชอบไม่ได้แล้ว นี่ครับ ใบตะไคร้ใส่เพื่อดับกลิ่น แห่
แฮ่
เออ ไม่หาแล้วจะไม่หาแล้ว เอ้ใบมะกอก นี่ใบมะกอก นี่ ใบมะ นี่ใบมะกรูดครับ แห่สิลูก
แฮ่
เออเออมีอารมณ์มั่งมีมีฟีลลิ่งมากเลย นี่ใบมะกรูด โอ้ย ไม่ได้วะมุกใบมะกรูดนี่ไม่ได้วะ นี่ใบมะกรูด
ไปไปกู
แห่
แฮ่
ถูกแล้ว <laughs> ไม่ได้ โอเคโอเคนี่ก็เอา